Modern Nine TV ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together
สวัสดีตรงนี้ทุกท่านและผู้ชมทางบ้านและบรรดานักเรียนรายการนักคิด ตะลุยอาเซียนนะผมขอกราบเรียนเป็นรายการที่ดีผมไม่ได้มาคนเดียวครับท่านผู้ร่วมรายการซ้ายขวาก็ดีรายการนี้บอกนะท่านได้ทันทีเปิดทีวีนะชมได้ทันใดวันพุธนั้นตอน4 โมงเย็นนายทีวีชมกันได้โมเดิร์นนายทีวีถูกใจ บรรดาหญิงชายและชมได้ชมดีและผมมาหนึ่งคนอีกคนครับท่านเอ๋ยอาภาพรนครสวรรค์ทันที
เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะกู้ชา ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟ เอว26อก35หน้าผากโนกนูน บวกลบหารคุณคงรู้ดี รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟบะบะ น่ารักไหมพี่ เชฟ slender นะเออเซ็กซี่น่าสือน่าสีน่าดื้อน่าดีที่ต่อ เชฟ เชฟ
นั่นคือดารานักคิดและบรรดาญาติมิตรและสกิดและสเกานักร้องดีและเต้นดีไม่เบานักร้องใหม่นักร้องเก่าเรามามากมีรายการนักคิดนะตะลุยอาเซียนนะพอกาเปลี่ยนและยังไม่หมดแค่นี้นะยังมีนักร้องและหุ่นดีเสียงดีรับรองครับพี่และเจอได้ทันใดรายการนักคิดนะตะลุยกับยุ้ยและญาติเยอะกันหน่อยว่าจะดีไหมละพบยุ้ยญาติเยอะละเจอเลยทันใดรายการต่อไปนะคือยุ้ยญาติเยอะ
ขยับเข้ามาอีกนิด พี่คิดชิดมาอีกหน่อย สวรรค์น้อยน้อยกำลังมาคอยพี่ทิศ ทิศชิดมาอีกนิดพี่ทิศชิดมาอีกหน่อย ขยับเข้ามาใกล้ๆรู้ไหมรู้ไหมว่าใครเขาคอย
คนเรา เป็นนักคิดบรรดาญาติมิตรและคิดกันไม่บ่อยบุญโทนคนหนุ่มนะไม่มีริ้วรอยน้องนี้น้องน้อยคืออาภาพรนครสวรรค์ชมกันเถอะละทั้งยุ้ย ญาติเยอะชื่อเสียงกระชอนบุญโทนคนหนุ่มและอาภาพรยุ้ยไม่หมดแน่นอนนะของเรายังมีพิธีกรว่าอีกสามท่านเชิญพบกันละได้เลยทันทีคนแรกน้องอาร์มน้องรอนก็ดีน้องแพรคนดีชบ กันเลย
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม
วันนี้เปิดรายการต้อนรับทุกคนเข้าสู่นักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ครับต้องบอกว่าเป็นทั้งนักร้องแล้วก็นักแหล่ที่ชื่อดังของเมืองไทยเลยนะฮะพี่บุญโทนพี่ฮายแล้วก็พี่ยุ้ยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ที่สุดค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติของรายการของเรามากเลยนะคะ ที่ได้เจอกับพี่ๆทั้ง 3 คน ซึ่งถือว่าเป็นแบบ เป็นอันดับต้นๆของวงการเพลงบ้านเราเลย
สุดยอดมากครับ ผมเอง ทึ่งมากก็ชื่นชมมากอย่างการแหล่นี่คือมันด้นสดๆตลอดเวลา
ใช่
เคยดูไหมไม่เคยใช่ไหม
ผมเคยมีโอกาสได้ดูบ้างครับแต่คืออาจจะไม่ได้คุ้นเคยแต่คือรู้สึกว่า
ยังคิด
ชื่นชม
แต่เมื่อกี้ระหว่างฟังแบบว่าพี่บุญโทนนะฮะทั้งร้องทั้งแหล่กันด้วย ในส่วนของพี่ฮายเนี่ยพอร้องปั๊บนี่เห็นน้องแพรนี่พยายามเต้นตาม
ถ่ายคลิปเต้นตามด้วยนะ
ได้คะสอนหนูได้ไหมคะ
สัก step
มันยังไงคะมันยังไง
ต้องไงนะต้อง
สักนิดหนึ่ง
เอาแค่ท่าครับ
เชฟป้าเหรอ
เอาแค่ท่าครับเพราะว่าถ้า
เชฟป้าก้าวขวาไปนิดนึงแล้วก็ โยกซ้ายขวา นั่งลงไปเหมือนนั่ง แล้วก็งัดก้นขึ้น
แต่ทำยังไงก็ไม่เซ็กซี่เหมือนพี่ฮาย
อันนี้พี่ฮายดูนะครับ อันนี้หันหลังสิ อันไหนด้านหน้าครับ
ใจร้ายใจร้าย
เล่นแรงนะ
มันก็เป็นเรื่องของเชฟเรื่องของสรีระแต่เรื่องความสามารถก็ต้องยกให้พี่ฮายอยู่แล้ว
พี่ยุ้ยครับพี่ยุ้ย ญาติเยอะนะครับคนนี้ก็เหมือนกันครับมีเพลงกันแบบดังๆออกมาตลอดเลยผมเองก็ติดตามอยู่เหมือนกัน
เกิดทันเนาะ หนูติดตามยุ้ยตั้งแต่ตัวเท่านี้
เดี๋ยวเท่าไหนเท่านี้หรือเท่านี้
เท่านี้คืออะไรไม่ใช่
เท่านี้คือนั่งอยู่
เนี่ยเชฟบ้าอาภาพรเชฟบ้าแต่ยุ้ยเชฟเยอะยุ้ยเชฟเยอะ
แต่ทั้ง3คนนี้จริงๆแล้วถ้าพูดถึงในเมืองไทยนี่ได้ยินมาว่าเดินทางไปแทบทุกตำบลทุกอำเภอแล้ว
ใช่ครับ
เพราะมีงานแสดงงานโชว์กันด้วย
ใช่ครับ
แล้วถ้าพูดถึงอาเซียนล่ะครับ
อาเซียนผมเคยไปเขมร
เขมรมา
เคยไปลาว
ไปลาว
สปลาวนี่ผมไปเวียงจันทร์บ่อยมาก
บ่อยเลยใช่ไหมครับ
เวียดนามยังไม่เคยไป
เวียดนามก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน
เพราะยังพูดภาษาเขาไม่ค่อยถนัด
อ๋อเจ้า
พี่ไปแทบจะทุกประเทศนะใกล้ๆบ้านเรานะคะก็ได้มีโอกาสไปดูวัฒนธรรมเขาบ่อยๆแต่ว่าความรู้รอบตัวค่อนข้างจะน้อยนะลูกๆ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะพยายามให้เต็มที่
พี่ยุ้ยนะครับ
พี่ยุ้ย ไม่ได้ไปเลยค่ะ
อ้าว
เลี้ยงลูกช่วงนี้เลี้ยงลูกอย่างเดียวเน้นเลี้ยงลูก
แปลว่าช่วงนี้ไม่ได้ไป
ใช่
แต่ก็มีหาข้อมูลฝากน้องๆกันด้วย
อ่านจากสคริปต์เมื่อกี้อ่านจากสคริปต์เมื่อกี้
เรียกว่าเลือกจากใกล้ตัวแต่มั่นใจได้แน่นอนว่า3คนนี้เนี่ยรู้เรื่องอาเซียน
รู้หมดนะฮะทั้งเขมรทั้งพม่าทั้งไทยลาวรู้หมดเลยไปมาทั่ว
เขตชายแดนบ่อย
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวให้ทั้ง3ประจำที่ก่อนเลยดีกว่าขอบคุณทั้ง3คนนะครับ
ที่ฟังเพลงเพราะๆจากเหล่าซุปตาลูกทุ่งกันไปแล้วช่วงหน้าเตรียมพบกับความสนุกและสาระจากอาเซียนกันได้เลย